คุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงหนอนก็อย่าเพิ่งเบือนหน้าหนีนะคะ เพราะหนอนที่จะพูดถึงนั้นคือหนอนทหารเสือ หรือหนอน BSF ที่มีประโยชน์อย่างมากมายในการจัดการขยะอินทรีย์ และสามารถพัฒนาคุณภาพไปสู่การนำไปเป็นอาหารสัตว์ได้อีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะพื้นที่ทางการเกษตรที่มักเจอปัญหาการจัดการขยะ เศษอาหาร ดังนั้นในหลาย ๆ พื้นที่จึงมีการศึกษา โดยการใช้หนอน BSF มาเป็นตัวช่วยในกระบวนการย่อยสลาย เพื่อลดการฝังกลบขยะอินทรีย์ รวมถึงแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์ เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy ในชุมชน ดังนั้น ปตท.ร่วมกับสถาบันนวัตกรรม จึงได้ร่วมกับชุมชนศึกษาเพื่อพัฒนานำหนอน BSF มาเป็นตัวช่วยในการลดปัญหาการจัดการขยะอินทรีย์ เพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ ส่วนจะเป็นชุมชนไหนนั้นติดตามได้ในครั้งหน้าค่ะ